นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขารานัตตาติ ณ บัดนี้ ขอเจริญพร คณะสัตยาญาติโยมและขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์และ ตามลำดับที่นั่งอยู่ ผู้เทศนี้มีพรรษาน้อยกว่าก็เคารพซึ่งครูบาอาจารย์ ทั้งหลายที่ได้เข้ามา ครองสาผ้ากาสาวพัสก่อน เหตุฉะนั้นวันนี้ จะขอพาเที่ยวชมกายนคร อันเป็นนครที่สวยสดงดงามที่สุด ที่พวกเรามีความหวงแหนอยู่เป็นธรรมดาด้วยกันทุกท่านทุกคน เหตุฉะนั้นการที่แสดงธรรมในวันนี้นั้นการที่เที่ยวชม พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเทศนา เอาไว้ว่า สัพเพสังขารานิจจานั้นเปรียบเทียบถึงว่าสังขารทั้งหลายเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนยักย้ายผันแปรไปทุกขณะทุกเวลา หากเรามาพิจารณาดูแล้วว่า สังขารทั้งภายนอกนั้นคือมีตึกรามบ้านช่องห้วยหนองคลองบึงวัตถุธาตุทั้งหลาย ที่ตั้งอยู่ในโลกนี้ แม่มันตั้งขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แปรปรวนไปตามธรรมชาติธรรมดาของสังขารทั้งหลาย อันนี้น้อมเข้ามาเจตนาที่เพื่อจะได้พิจารณาซึ่งรูปร่างกายของพวกเรา ก็คือสังขารอันหนึ่ง สังขารตัวนี้ก็คือรูปร่างกายของคนเรานี่มีอะไรบ้างอยู่ด้วยกัน มีจิตวิญญาณอยู่ด้วยกับรูปร่างกาย รูปร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งจิตวิญญาณก็เป็นส่วนหนึ่งก็อยู่ร่วมกัน เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วผู้ที่จิตวิญญาณนี้มีอำนาจที่จะ ควบคุมดูแลร่างกายนี้ ทำไปตามอำนาจของเขาพวกเราท่านทั้งหลายก็จะได้พิจารณาดูได้ว่า จะจริงหรือไม่จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้พวกเรามีความเลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ จึงได้ การน้อมนึกธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์นั้น มาแนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงแนะแนวหนทางเพื่อจะให้เข้าใจในคำสอนนั้น เหตุฉะนั้นการที่เรามาพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของรูปร่างกายของคนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าแต่ประเทศของเราประเทศอื่นก็เหมือนกัน เหตุฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์นั้นถ้าจะพิจารณาดูแล้วว่า บ้านใดเมืองใดประเทศไหนอยู่ในโลกนี้มีธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์เต็มเปี่ยมไปด้วย เหตุคำสอนทั้งนั้นแต่คนไม่ค้นคว้าไม่พิจารณาและไม่เข้าใจ ว่าพระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างไร จึงมาพินิจพิจารณาดูแล้วว่าพระองค์ทรงสอนว่าร่างกายของคนเรานี้ไม่เที่ยง ทุกคนนี้ตั้งแต่เกิดมาแต่เล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเป็นเด็กแล้วก็มาเป็นหนุ่มสาว มาถึงท่ามกลางคนก็มาเฒ่ามาแก่ชรุดทรุดโทรมไป ตามสภาวะของสังขาร หากพวกเรามาพินิจพิจารณาดูแล้วอย่างนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนแล้วก็จะเข้ารู้และเข้าใจ เอสังขารร่างกายนี้เป็นอย่างนี้เอง เหตุฉะนั้นถ้าหากเราไม่พิจารณาเราไม่ดูแล้วไม่ไม่พิจารณาไม่ ไตร่ตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนให้แยบคายให้ละเอียดแล้วก็จะไม่รู้ ว่าเรานี่อยู่กันอย่างไรตั้งแต่เกิดมาความแปรปรวนไปอย่างไรบ้าง ยักย้ายผันแปรไปอยู่ทุกขณะทุกเวลาแม้เรายืนเดินนั่งนอนอยู่จะนอนหลับอยู่ก็ตามสังขารนี่ก็แปรปรวนไปตามสภาวะของเขาอยู่ตลอด ถ้าเราไม่ได้พิจารณาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็นอนเสียเปล่าประโยชน์เฉยๆว่าเอ๊ะ ไม่ได้พิจารณาดูความไม่เที่ยงของรูปร่างกายนี้เป็นไปอย่างนี้มั่งไหมจะจริงไหมพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้เป็นสัจธรรมของตั้งอยู่ประจำโลกไหม อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะพิจารณาดูจะได้เข้าใจว่าตนเองนี้เป็นอย่างไร ตัวของเรานี่เป็นอย่างไรเป็นไปเพื่ออย่างไรบ้างที่ตั้งอยู่นี่ นั้นจึงถือว่าเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าหากเราว่าเป็นของเที่ยง ถ้าว่าเป็นของเที่ยงเราก็เห็นผิดจากทำนองของธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ ถ้าหากเราเห็นไม่เที่ยงแล้วจึงจะเข้าใจว่าเป็นของที่พระพุทธองค์ทรงสอนเป็นสัจธรรมเป็นของจริงเป็นจริงหนึ่งไม่มีสองอยู่แล้วเหตุฉะนั้นเมื่อหากเรามาพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายนี้เข้าใจแล้ว ก็จะได้ผ่อนคลายความ ยึดมั่นถือมั่นว่า เรานี้เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอนจึงเห็นว่าเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วจะเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นอย่างนี้เองตัวของคนเรานี้อยู่ที่ใดบ้านใดเมืองใดประเทศไหนเขาก็เป็นกันอยู่อย่างนี้ เหตุฉะนั้นพวกเรามาพิจารณาอีกในข้อที่สองสัพเพ สังขาราทุกขา คนเราเกิดขึ้นมานั้นตั้งแต่เบื้องต้นเลยทีเดียว ถ้าเรามาพิจารณาน้อมนึกลึกดูว่าตั้งอยู่ในท้องแม่คน มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนอนในท้องแม่อยากออก อย่างคนที่มีท้องตั้งครรภ์อยู่ลูกมันยันหน้าท้องมันตีงกวักงวักอยู่ในท้อง มันทุกข์มันยากมันลำบากอยู่ในที่แคบ เรามาพิจารณาดูความทุกข์ของสังขารร่างกายของพวกเราเนี่ย มันเป็นทุกข์จริงไหม เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นหนุ่มสาวมาท่ามกลางจนถึงเฒ่าถึงแก่ ถ้าความเจ็บปวดร่างกายเป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆมันทุกข์ไหม นี่เป็นเรื่องทุกข์ที่เราจะพิจารณาเรื่องว่ารูปร่างกายของคนเรานี้เป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโดยตรง เกิดขึ้นมาแล้วต้องมีไม่มีมากก็มีน้อย โรคภัยไข้เจ็บมีอะไรอะไรอยู่ในตัวของเรานี้มาพิจารณาดู มีตาก็เป็นโรคตา มีหูก็เป็นโรคหู มีจมูกก็เป็นโรคจมูก มีฟันก็เป็นโรคฟัน มีปากก็เป็นโรคปาก อย่างนี้ร่างกายของคนเรานี่ มีหัวใจก็เป็นโรคหัวใจ มีตับก็เป็นโรคตับ มีไตก็เป็นโรคไต มีถุงน้ำดีเล็กๆก็ยังมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่กับตับ มีปอดก็เป็นโรคปอด อย่างนี้ปอดแห้งปอดบวม เอ๊ะมันมีแต่โรคเลยมีกระดูกก็เป็นกระดูกผุกระดูกพรุน มีเส้นก็เป็นโรคเส้นอย่างนั้นอย่างนี้ เอ๊ะมันเป็นยังไง ร่างกายของคนเรานี่มาพิจารณาดูมันทุกข์หรือไม่ทุกข์ มีผิวหนังก็เป็นขี้กากขี้เกลื่อน เป็นโรคผิวหนัง อย่างนั้นอย่างนี้หมอก็พยายามที่จะดูแลรักษา ประคับประคองตนเองก็ประคับประคองตนเองอยู่ตลอด มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่อย่างนี้มันทุกข์ไหมร่างกายนี่เกิดขึ้นมา หรือว่ามันเป็นทงสุข พระพุทธองค์ทรงสอนว่ามันเป็นเป็นทุกข์ แต่พวกเรานี่ว่ามันสุข ถ้าเราเห็นความสุขเกิดว่าลืมตัวไปเผลอไปไม่ได้พิจารณา ก็ถือว่ามันมีความสุข แต่ความทุกข์มันอยู่ด้วยกัน ทุกข์กับสุขเป็นคู่กัน ไม่มีที่จะปล่อยวางกัน ขึ้นมาทุกข์แล้ว เดี๋ยวเหมือนจะไม่มีสุขสักที เดี๋ยวก็มีสุข เมื่อประคองสุขอยู่ไม่ให้ทุกข์ เดี๋ยวก็มันทุกข์อีก อยู่อย่างนี้ เห็นนั้นทั้งทุกข์และทั้งสุขนี่ก็เป็นคู่กันอยู่นี่กับโลก เรามาพิจารณาดูได้ว่า เอ๊ะ รูปร่างกายนี่มันเป็นอย่างนี้เอง เพื่อจะได้เข้าใจว่ารูปร่างกายนี้ เราจะไม่ได้เศร้าใจเราพิจารณาดูแล้ว เอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาติของมัน ตั้งแต่เกิดมาพระองค์ทรงสอนว่า เอ๊ะ สัพเพ สังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายนี่มีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวาย เรามาพิจารณาทุกธรรมชาติของร่างกายนี้ ยืนนานก็ปวดขา เดินไปก็ขาอ่อน นั่งอยู่ก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว นอนอยู่ก็เจ็บสันหลังอีกลุกขึ้นอยู่อริยบททั้งสี่นี้มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยทีเดียวถ้าเราไม่พิจารณาเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์อะไร รูปร่างกายมีแต่บ่นเพ้อละเมออยู่เฉยๆไม่ได้พิจารณาให้เข้าใจ ในรูปร่างกายของตนเองว่าเป็นอย่างไรมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนว่าทุกข์พุทธองค์ทรงสอนไว้ในธรรมจักรให้รู้ทุกข์ก่อนทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือให้รู้ทุกข์ก่อนถ้าผู้ใดรู้ทุกข์คนนั้นก็จึงอยากพ้นทุกข์ ถ้าคนใดมารู้ทุกข์คนนั้นก็ไม่อยากพ้นทุกข์ ก็เลยหลงระเริงอยู่เป็นธรรมดาเหตุฉะนั้นยังขาดสติปัญญาอยู่ ยังไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องอย่างนี้ก็หลงก็เพลิดเพลินในตนเอง หลงตนเองนี่หลง หลงมากกว่าคนอื่นอีกเสียด้วย คือหลงว่ามันสวยเหลือเกินกายนครเป็นเมืองที่สวยที่สุดรักตนเองใครก็ต้องรักเหมือนกันถ้าไม่รักไม่ดูแลไม่ มันปฐมพยาบาลเอาไว้ไม่กินข้าวกินน้ำอยู่มันก็อยู่ทรงตัวไม่ได้ แต่ทรงตัวไปได้แค่ไหนตามอำนาจของสังขารที่เขาจะเป็นไปตามธรรมชาติของเขา เราจะรักษาไว้ไหวไหม สังขารร่างกายนี่ใช้มันอยู่ยืนยาวนานเป็นร้อยปีสองร้อยปีก็แล้วแต่ ผู้ใดจะคิดอย่างนั้นเหตุฉะนั้นสังขารร่างกายนี้เราไว้ใจไม่ได้เลยทีเดียว ว่ามันจะไปในวันไหนเมื่อไหร่แล้ว ค่ำคืนดึกดื่นกลางวันกลางคืนแล้วแต่มันจะไปเวลาไหนมันก็ไป อันนี้เราก็ควบคุมดูแลไม่ได้ อันนี้เป็นอำนาจของจิตที่ไม่สามารถที่จะควบคุมไม่ได้เลยควบคุมรูปร่างกายทั้งๆตนเองอาศัยอยู่เหมือนกับบ้านเหมือนกับเจ้าของบ้าน บ้านก็เหมือนรูปร่างกายเจ้าของบ้านก็คือจิตวิญญาณเป็นผู้ดูแลประคบประงมอยู่ดูแลรักษา เหตุฉะนั้นจึงเป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้พิจารณาพากันไตร่ตรองใคร่ครวญ ให้เข้าใจว่าเอ๊ะเกิดมานี่มันเป็นทุกข์จริงๆพุทธองค์จึงพุทธองค์จึงทรงสอนเอาไว้ ให้เราเข้าใจในตัวตนเองซะก่อน ถ้าไม่เข้าใจในตัวตนเองนี่ก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักหรือจะเปรียบเทียบทางนอกดูคนเฒ่าคนแก่ก็ได้หรือดูคนเจ็บคนป่วยถ้าไม่เชื่อผู้เทศก็ไปดูที่โรงพยาบาล ไปดูโรงพยาบาลตรงนี้มีคนเจ็บคนป่วยบ้างไหมเป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดต่างๆนายแพทย์ก็ไม่รู้จักจะ พิจารณาสายไหนจะหายารักษาโรคแบบไหน เอาไปมานายแพทย์ก็ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาพิจารณาดูแล้วนี่ก็จะเข้าใจเอ๊ะรูปร่างกายนี้เป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บจริงๆมีอะไรอยู่ในร่างกายนี่ทุกส่วนเลยก็เป็นแต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้นเลยทีเดียวเป็นได้ แต่จะเป็นหมดทุกอย่างนั้นแล้วแต่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นมาต้องเป็นให้ได้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็มี พวกเราทั้งหลายเมื่อพิจารณาดูแล้วว่าจะเข้าใจว่าพุทธองค์ทรงสอนนี่เป็นของจริงเป็นสัจธรรมจริงๆทุกข์จริงๆเหตุฉะนั้นเพิ่นแสดงไว้ในอนัตตนคสูตรเราก็มาพิจารณาว่า ทุกขังวาทุกขัง วาในทุกทุกขังวาเป็นทุกข์ก็ดีเป็นสุขก็ดีไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ดีมันเป็นอย่างไรที่เราพิจารณาถึงเรื่องอย่างนี้ อืมถ้าหากเราไม่พิจารณาเราก็จะไม่รู้จักไป ร่างกายนี้มันเป็นอย่างนี้เองเราก็จะเข้าใจในในเรื่องธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ วันนี้สเบสังขารานิอนัตตาทำไมพระพุทธองค์จึงทรงสอนว่ารูปร่างกายของคนเราจึงเป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของบุคคลผู้ใดทั้งเราหวงแหนอยู่ว่าเป็นตนของเราตนของเราอาหังการมังการเราเราเขาเขาอยู่แล้วก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะเราก็คิดว่าเป็นตัวตนเองจริงๆถ้าเป็นตัวตนเองจริงๆก็ต้องบังคับได้นี่ บอกให้ เล็กอยู่มันก็ต้องเล็ก อยู่อย่างเดิมก็เรียกว่าอยู่ใต้บังคับมาเป็นเด็กก็ให้เป็นเด็กอยู่อย่างเดิมมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเต้นสามศอกออกสามวาแข็งแรงเปล่งปลั่งก็อยากอยู่แค่นั้นทำไมมันไม่อยู่อย่างนั้นเราถึงถึงท่ามกลางคนมาถึงสี่สิบห้าสิบปีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้มาถึงหกสิบเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีก็ยากคนที่ถึงได้ เหตุฉะนั้นเอ๊ะทำไมเขาจึงไม่ฟังคำสั่งสอนตัวตัวเราว่าเราเราว่าตัวของเรานะทุกคนก็ว่าตัวของเราเหมือนกัน ทั้งตัวผู้เทศนี่ก็ว่าตัวของเราคือกันนะ ไม่เข้าใจในเรื่องอย่างนี้เหตุฉะนั้นเราว่าเราเราทำไมเราจึงคุมไม่ได้ควบคุมดูแลไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของเราถ้าเป็นของเราจริงๆพระพุทธองค์จึงทรงสอนว่าเป็นอนัตตาเหมือนกับบุคคลอื่นบอกไม่ได้ใส่ไม่ฟังเป็นไปตามสภาวะของเขาเรียกว่าธรรมะที่ติตั้งอยู่นี้มีเกิดแก่เก็บตายเป็นธรรมธรรมดาอยู่ในโลกนี้ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนในโลกนี้เกิดขึ้นมาเถอะเกิดมาแล้วแล้วมีเกิดแก่เก็บตายเป็นตามธรรมชาติธรรมดาตั้งอยู่อย่างนี้พระพุทธองค์ทรงสอนอย่างนั้นนิยมเป็นอย่างนี้นิยมเกิดนิยมแก่นิยมเจ็บนิยมตายเป็นตามธรรมชาติของสังขารร่างกายของคนเราเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้สภาวะธรรมเป็นธรรมดาของเขาได้เกิดขึ้นมาแล้ว ถ้ามีเกิดแก่เก็บตายเป็นธรรมดา เรียกว่าตกลงแล้วเป็นสภาวะธรรมเป็นธรรมชาติ ของนี้ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของเขาแต่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเพราะเราขาดสติปัญญานั่นเองไม่ได้ไต่ตองไข้ควรให้เข้าใจในเรื่องไตรลักษณ์ทั้งสามอย่างนี้แต่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ว่าพระพุทธองค์ตั้งแต่มัน มาอุบัติบังเกิดก็ตามแต่ยังไม่มาบังเกิดก็ตามเป็นอยู่อย่างนี้ไหมเราจะเชื่อไหมหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่อันนี้ ว่าคนเราเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่มา มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเลยยังไม่ได้บังอวดบังเกิดขึ้นในโลกแต่ว่าคนที่เกิดก่อนเขาเป็นอยู่อย่างนี้บ้างไหมเขามีเกิดแก่เก็บตายอย่างนี้ไหมแต่ก่อน อันนี้เมื่อพระพุทธองค์มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระพุทธองค์ทรงสอนว่าเอ๊ะเมื่อเรา เกิดขึ้นมาแล้วก็ดีมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ทำอย่างไร แม้พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปแล้ววันนี้ยังแต่ลูกแต่หลานแต่เหลนอยู่ที่ที่หลังทั้งหลังก็ดีแล้วก็เป็นไปอย่างนี้ไหมบัดนี้เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นธรรมชาติธรรมดามีเกิดแก่เก็บตายอยู่อย่างนี้ เราจะรับรองเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อคำสอนของพระองค์พระองค์สอนไว้อย่างนี้เหตุฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรามาพินิจพิจารณาให้เราบวชมาในพุทธศาสนานี้ก็มาศึกษาเราเรียนเรียนอะไรก็เรียนให้รู้ว่า รู้เข้าใจว่ากายนครนี้เป็นยังไงเมืองนี้มันสวยเหลือเกินไม่มีใครสวยเท่าตนเองหรอกคนทุกคนเขาว่าตนเองสวยถ้าไปดูกระจกลองดูอาจจะยิ้มใส่ว่าเอ๊ะตนเองนี่ยิ้มสวยอย่างนั้นอย่างนี้ ดูรูปร่างกายของตนเองก็ว่าสวยสดงดงามไม่มีอะไรที่ที่จะสวยเข้า ทำไมจึงว่าสวย มันสวยที่เราจึงยังมามาเกิดอีกถ้ามันไม่สวยเราก็เลิกเกิดแล้ว เหตุฉะนั้นเรามาเกิดอีกก็เพราะว่าเรามันสวยเราติดอยู่ เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าเออร่างกายนี้มันสวยงามเมืองนี้มันสวยงามเหลือเกิน เราติดอยู่เราปล่อยวางไม่ได้เราทิ้งไม่ได้เราก็มันตกค้างอยู่ในโลกนี้เป็นธรรมดา เราจะทำยังไงกันเราจึงจะรู้เข้าและเข้าใจในเรื่องอย่างนี้ว่ากายนครนี้เป็นเมืองสวยงามอย่างนี้แล้วทำให้พวกเรานี่หลงไหลอยู่ในเกิดไปเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่มีสิ้นสุดอย่างนี้เราจะทำอย่างไรเราจึงจะพ้นทุกข์ไปได้เหตุฉะนั้นแล้วมันมีความทุกข์ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเป็นธรรมดา ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่ฟังคำสั่งสอนของใครก็เป็นอนัตเป็นภาษิตที่สั้นๆนี่ก็คือว่ามีนิดเดียวหนึ่งในธรรมคำสอนของพระเจ้าคำสอนของพระเจ้ามีมากมายก่ายกองและกว้างขวางที่สุดเหมือนกับตู้พระไตรปิฎกเนี่ยเต็มตู้นั่นอธิบายออกมาถ้าอธิบายหลายชาติหลายภาษาก็ยิ่งมีหลายตู้มันเป็นสงคำสมมุติ คำสมมุติแต่ละคำสมมุติออกมานั่นนะเป็นคำสอนของพุทธองค์เราสมมุติแต่ภาษาต่างๆเรามาพิจารณาดูแล้วเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหมดแต่เป็นสมมุติต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองอยู่ก็มีหลายภาษาเหตุฉะนั้นเราจึงเห็นว่าตู้พระไตรปิฎกทำไมใหญ่โตที่จะอ่านไหวไหมจะเข้าใจไหมธรรมะคำสอนของพระเจ้ามันกว้างขวางเหลือเกินละเอียดละออเย็บเลยทีเดียว ถ้าเรามาพิจารณาแม้พระพุทธองค์ยังมันเฉลียวฉลาดแหลมคมว่องไวจริงๆสติปัญญานี่ไม่มีใครจะเทียบเทียบได้จึงได้เป็นพุทธเจ้าเป็นพุทโธพุทโธคือเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจผู้แจ่มแจ้งชัดเจน ในคำสอนของพระองค์จึงเอาออกมาสอนได้ สอนหนึ่งไม่มีสองเลยสอนจริงอย่างไรพูดตัดออกไปอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนอย่างนั้นเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็เมื่อมาเข้าใจในเรื่องอย่างนี้แล้ว จะมั่นใจว่าเคารพพระพุทธเจ้ายืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนกราบไหว้อยู่ที่ไหนจะน้อมนึกระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ตลอดเลยเป็นจิตใจนี้เคารพพระรัตนตรัยรัตนตรัยอย่างมั่นคง เหตุฉะนั้นจึงทำให้เราเลื่อมใสคำสอนของพุทธองค์ เมื่อได้ปฏิบัติแล้วจะได้ชื่นใจว่าเออพระพุทธองค์นี้ทรงสอน ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไม่เชื่อเราจะไปเชื่อใครเหตุนั้นเราก็เชื่อคำสอนของพุทธองค์จึงได้พากันบวชมาเรียนเรียนขึ้นอ่านในพุทธศาสนาจนได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น เจ้าฟ้าเจ้าคุณเป็นสมเด็จอย่างนี้เป็นสมเด็จสังฆราชอย่างนี้เป็นก็มั่นใจเคยสนทนากับท่านท่านก็บอกว่ามั่นใจ มั่นใจในพุทธศาสนา ตั้งแต่ ท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จสังฆราชเคยสนใจ เคยสนทนากับท่าน ท่านก็บอกว่ามั่นใจที่สุดเลยในพระศาสนานี้ ผู้คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเฉลียวฉลาดแหลมคมว่องไวจริงๆท่านว่าเป็นคนที่ฉลาดจริงๆมัน เรียกว่าได้บรรลุธรรมถึงเข้าใจถึงแจ่มแจ้งที่รอบตัวเลยทีเดียวเหตุฉะนั้นพวกเรานี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่บางท่านบางองค์นั่งอยู่นี่อาจจะเข้าใจแจ่มแจ้งกับผู้เทศนี่ ก็ได้ไม่แน่ใจหรือว่าผู้บวชมาหลังก็เหมือนกันไม่แน่ใจว่าผู้ที่บวชมาหลังจะได้บรรลุธรรมก่อนผู้บวชก่อนก็ได้ ผู้บวชก่อนนี้บรรลุไปก่อนก็มีแล้วแต่เป็นบรรลุมานานแล้วก็มีเห็นเห็นธรรมดวงตาเห็นธรรมแล้วมัน ก็มีก็ขอขมาโทษด้วยผู้ที่ได้เห็นแจ้งเห็นชัดเจนก็ดีในคำสอนของพุทธองค์ที่พุทธองค์ทรงสอนเอาไว้อย่างที่ยกมาขึ้นในเบื้องต้นนั้นว่าสัพเพสังขารานิจจาโนสังขารทั้งหลายนี้ไม่เที่ยง แท้แน่นอนแปรปรวนผันแปรไปทุกวันทุกเวลาจริงๆเนาะเป็นอย่างนี้จริงๆสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายนี่มีความทุกข์ต่อสู้ แผ่นดินฟ้าอากาศถ้าเป็นของก่อสร้างก็ดีถ้าเป็นชีวิตของคนก็ต่อสู้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนใหญ่ต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆเกิดขึ้นไม่รู้รอดจากโรงพยาบาลมาหลายเที่ยวเราก็ไม่ทราบมันไปหาแพทย์หาหมอทุกข์หรือไม่ทุกข์อันนี้พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ว่าเป็นทุกข์ถ้ามันเป็นอนัตตาอย่างนี้ว่าเออสเปสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายอยู่ในโลกไม่ไม่ใช่ของใคร เป็นของส่วนกลางโลกสถานที่ต่างๆก็ไม่ใช่ของใคร อย่างวัดวาวาดอยู่ก็เหมือนกันไม่ใช่ของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสนี่อยู่ไปอยู่ไปเจ้าอาวาสนี่มรณภาพไปเจ้าอาวาสใหม่ก็อยู่แทนไปอยู่ไปเรื่อยๆนั่นก็เหมือนกับบ้านโยมบ้านโยมพ่อแม่ตายไปลูกก็อยู่ลูกอยู่ต่อไปหลานก็อยู่หลานอยู่เหลนอยู่ไปเรื่อย เป็นของกลางโลกเหตุฉะนั้นเรามาพิจารณาถึงว่าเป็นสมมุติโลกเฉยๆเป็นธรรมดาแต่ถ้าใจเราก็จะได้เข้าใจว่าเออมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของใคร มันเป็นของประจำโลกอยู่อย่างนี้เองมัน ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นก็จะได้สบายใจบ้าง ว่าเออมันเป็นไตรลักษณ์จริงๆเนาะ สิ่งทั้งหลายนี่ตามคำสอนของพระพุทธองค์เหตุฉะนั้นการบรรยายธรรมมาก็ไม่ได้ในบรรยายให้ยืดยาวนักหนามีความ รำคาญแก่ผู้ที่ฟังเทศน์ก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอ พระ เห็นเวลาพอสมควรก็ขอเวลา อำนวยอวยพรให้ ทั้งภิกษุก็ดีครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ดี และญาติโยมก็ดีหากทุกท่านมีจิตประสงค์จำนงปรารถนาในสิ่งใดไว้ในใจ ก็ขอให้อำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ตนเองได้บรรทัด ทำนั้นจงดลบันดาลให้ทุกท่านได้ประสบพบเห็นแต่สิ่งที่ตนเองพึงปรารถนา การบรรยายธรรมาก็เห็นเวลาพอสมควรก็ขอยุติลงคงไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพร
ครับ ครับรสพระธรรมที่บรรดาท่านพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้รับ ฟังนั้นโปรดเมตตาแสดงโดยหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป วัดอรัญญวิเวกพระคุณท่านได้
ไม่ได้เลย
แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับ
มันได้งั้นเนี่ยนี่
กายนครนะครับสุดท้ายให้พิจารณาถึงความตายซึ่งท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้รับหนังสือที่ระลึกของหลวงปู่สิมแล้วหลวงปู่สิมท่าน
จะเอาก่อนเนาะ
สอนเรื่องนี้มากนะครับมรณังเมภวิสตินะครับนึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงหักสงสาร กำจัดมืดโมหันอันธการจะได้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจครับ